สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายหนูสิมาตำบักกอ ตำบักหุ่งนะคะเนาะ ตำบักหุ่งเลยนี่ พริก ตำบักหุ่งบ้านเรานี่แหละ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งแซ่บๆ อันนี้พี่น้อง กินกับก้อยค่ะ เอ้า ชูรสข่อยไปใส่ ใส่ชูรสใส่หลายแซ่บหลาย อย่าพูดได้ไหม กำลังทำเวลาทำคลิปก็มาพูดกันพูด ยายหนูตำมะละกอเด้อวันนี้ ใส่น้ำปลาร้านัวๆ ใส่น้ำปลาร้านัวๆ พี่น้อง โคเล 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 ตำมะละกออย่างมีความสุข โอ้ย เปรี้ยวก่อนเนาะ ใส่น้ำปลาร้าให้มันนัวๆ ใส่น้ำปลาร้า ส้มตำ ส้มตำ วันนี้ส้มตำ ส้มตำกินอร่อยๆ นะคะ มากินค่ะ ตำส้มตำ ตำกินเอง แซ่บๆ ตำแซ่บๆ กินส้มตำ ตำกินเองเนาะพี่น้อง ตำกินเอง ตำกินเอง ตำส้มตำกินเองนะคะ จิ้มก่อน อร่อย ออกเปรี้ยวแท้เนาะ เสร็จแล้วพี่น้อง ส้มตำ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ